มาสวัสดีครับ ก็บันไดเดกาจะเสร็จแล้วครับ เหลือแค่แพครับ กับติดตั้งปั๊ม คันนี้ก็จะเป็นใช้เกียร์ฝาก สบายหน่อยมีแมคโครยกบันได โคตรใหญ่โคตรยาวบันได โคตรบันได <laughs> ก็บอกเสียวอยู่บ่นี่ <laughs> เอ้ย ผิดแล้วมั้งนี่ ไม่มีต็อปเปอร์ค้ำเลย <coughs> ดู อันนี้ดีไซน์บายบ่าวอัดได้บ่เนาะนี่เนาะเนาะเนาะ มาทานมาเนี่ยมาทานเดก้าสองล้อ ตัวนี้สูงจัดครับ ยืนขึ้นมั้งอาตวนยืนขึ้นมั้ง แม่ง <laughs> เกือบท่วมหัวอาตวน อาตวนสูงเท่าไหร่
ร้อยสาม
หืม
ร้อยสามแปด
ร้อยสามแปดอันนี้ประมาณสัก โอ้ ใครมีวิธีทำให้มันเตี้ยกว่านี้ไหม ให้มันสูงจังอะ
ใจขาดก็แล้วกำลังเกี่ยว ก็เพื่อ
เนี่ยข้อเสียเขาเอากระบะเดิมมาวางเนี่ยมันบ่ได้ตรงมันบ่ได้ ที่จริงมันต้อง อยู่ช่วงเนี้ย มันต้องถอยไปอีก มันเป็นของหัวยาวอ่ะกระบะเป็นของหัวยาวช่วงล้อมันเลยไม่ได้กัน ยากไปอีกครับยากไปอีก <coughs> ก็น่าจะจอดยาวๆครับรถดำคือสีเหลวเลยเลยครับ ตอนนี้น้ำยังท่วมนาท่วมอะไรหมดข้าวหวานบ่ได้ เราจะใช้เป็น แต่ก่อนเป็นปั๊มไฟฟ้าครับปั๊มไฟฟ้าไม่จบไม่จบไม่สิ้นครับเสียเบนบอก มันไม่จบ เดี๋ยวก็ ไป ปั๊มพังบ่อยบันไดมันใหญ่ครับหนักมาก คิดดูรางห้าประกบแล้วก็แบนครับแบนวิ่ง มันไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆนะเอาทั้งคันนี้แพงตรงบันได เดี๋ยวมา อธิบายต้นทุนให้ฟังนะ หู หูตัวละสี่ร้อยนะครับตัวตัวละสี่ร้อยใช้ทั้งหมดแปดตัว เนี่ย แปดตัว บูท เส้นละสี่พันห้าเนี่ยบูทสองนิ้วครับเส้นละสี่พันห้าครับ เส้นละสี่พันห้า อ่ากระบอก กระบอกคู่ละเจ็ดพันเนี่ยกระบอกมือสองนะ ถ้าใหม่ก็ประมาณคู่ละหมื่นห้า ทำไมก็หมื่นห้าตกไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยบันได ซื้อมาหมื่นหนึ่งครับเซเบน <laughs> อนุเคราะห์ให้หมื่นหนึ่งเนี่ย ถ้าทำเองนะเฉพาะบันไดนะ เงินสามหมื่นไม่พอครับ ยังไงก็ไม่พอครับเกียร์ฝากเกียร์ฝากเจ็ดพันห้า ปั๊ม ปั๊มลูกละห้าพัน แพอีกสามพันสองพันกว่า ตกไปเท่าไหร่ครับคำนวณเอาใครคิดอยากจะทำเองครับ เนี่ยก็ถือว่า ถ้าตัวนี้ขึ้นใหม่ทั้งอัน ต้องมี <laughs> ผมว่าต้องมีห้าหมื่นอะบันไดอะ ต้องมีห้าหมื่นที่ใครบอกว่าทำแพง เราก็ทำยากนะไม่ใช่ทำง่ายๆนะ ก็จะยิงขึ้นมาให้มันตั้งได้ให้มันฉาก ก็จะเหยียดให้มันปูให้มันได้ ไม่ใช่ง่ายๆครับ ยาก ทั้งคันมันมันมายากตรงนี้แล้วก็ ติดตั้งชุดบานพับให้มันพับ จังหวะกลาง ให้มันตรงให้มันได้ฉาก จังหวะพับให้มันสนิทกัน นี่เห็นไหมมันไม่ได้นะเห็นไหม นี่มันไม่ได้ มันผูก ตัวนี้มันล้น เนี่ยมันล้น นะ ไอ้ตัวนี้ยังไม่ได้แก้ครับ แล้วก็ ชุดถีบถีบกลางสลักมันจะงอครับชุดสลักมันจะงอ มันก็ต้องมีวิธีแก้ของเขาอีก นี่เขาทำเป็นหูคู่ครับ ยึดกลางก็ต้องเลาะออกดู เบาอัดทำคนเดียวนะครับ เก่งมากเลยทำคนเดียวครับ ไม่มีใครช่วยเลยทำคนเดียว ก็ ปั๊มต้องมีห้าพันเกียร์ฝากเจ็ดพันตีไปหมื่นสองยอยอีกพันหนึ่ง หมื่นสาม อันนี้ไปห้าพัน หมื่นแปด หมื่นแปด บูทไปสี่พันสี่ สี่แปดสามสองสามพัน สองหมื่นกว่า เขาบอกเจ็ดพันสามหมื่นนี่ยังไม่รวมแพ control แพ control ต้องมีสามพัน แล้วก็ชุดอัดสายไฮดรอลิกไหนจะถังไฮดรอลิก ชุดแพชุดโยง โซ่เหยียดนี่ก็ต้องเปลี่ยนสลักใหม่บูทใหม่อีกนะคำนวณดูครับ เยอะไม่เยอะครับสำหรับใครอยากทำเอง